อ่ะสวัสดีครับนักเรียนครับ นักเรียนชั้นม หนึ่ง ม สอง ม สาม นะครับโรงเรียนสุมเส้าพิทยาคาร นะครับปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้นะครับคุณครูจะพานักเรียนมา ทดสอบระบบนะครับ ทดสอบระบบ Pisa style นะครับ ทดสอบระบบ Pisa style เป็นการนะครับ ทำแบบทดสอบออนไลน์นะครับ เป็นการทำแบบทดสอบออนไลน์เพื่อ เพื่อการเตรียมความพร้อมในการสอบพิซซ่านะครับการสอบพิซซ่าคือการสอบวัดความรู้ระดับนานาชาตินะครับ โดยการให้นักเรียนชั้นม สาม นะครับ สอบ โดยเป็นการจัดสอบทุกๆ สาม ปีนะครับ ทุกๆ สาม ปีนะครับเนาะอันเนี้ยนะครับที่นักเรียนพาทำเนี่ยจะเป็นการทดสอบจะเป็นการพานักเรียนทำข้อสอบนะครับ ทดสอบข้อระบบแล้วก็ทำข้อสอบตัวอย่างแบบข้อสอบที่ข้อสอบจริงจะออกมานะครับ อันนี้เป็นการพาทำเนาะนะครับ อันนี้เป็นอธิบายคร่าวๆนะครับ โดยนะครับ เนาะนักเรียนนะครับ นะครับ จะต้องสมัครนะครับ จะต้องสมัครทุกคนนะครับ สมัครบัญชีเพื่อเข้าทดสอบระบบนะครับ โดย ปีการศึกษาเนี่ยนะครับ เทอมแรกเนื่องจากมันติดโควิดนะครับ มันมันเลยอ่า ไม่ได้เปิดเรียนเนาะ ครูก็เลยยังไม่ได้พาทำนะครับ ก็เทอมสองถ้าเปิดเรียนปกติครูก็จะได้พาทดสอบในทุกๆ สัปดาห์นะครับเนาะอ่านะครับ เรามาทดสอบกันเลยนะครับ เริ่มแรกครับให้นักเรียนเข้าที่อ่า Google นะครับ เข้าที่ Google นะครับ เข้าที่ Google นะครับ จากนั้นพิมพ์คำว่า Pisa ครับ Pisa นะครับ Pisa Center O B E C นะครับ อ่า มันก็จะมาเว็บไซต์นี้นะครับ เว็บไซต์นี้ Pisa Center O B E C นะครับ จากนั้นนะครับให้นักเรียนคลิกที่ Pisa Center O B E C ครับ อ่า นักเรียนก็จะพบเว็บพบหน้าเพจนี้นะครับ นะครับ หน้าเพจนี้ นักเรียนก็คลิกที่ Pisa style สีน้ำเงินด้านซ้ายเห็นไหมครับ สีน้ำเงินตรงนี้นะครับ ด้านซ้าย Pisa style ครับ ก็จะพบหน้าเว็บไซต์เว็บไซต์นี้นะครับ ซึ่งเว็บไซต์เว็บไซต์เนี้ยนะครับ อ่า คุณครูได้คัดลอกลิงก์ไว้ให้นักเรียนแล้วนะครับ คัดลอกลิงก์มาให้นักเรียนแล้ว ให้นักเรียนคลิกมาเลยนะครับในลิงก์นะครับ จากนั้นนักเรียนจะเจอตรงนี้นะครับ เนาะ หน้าเว็บไซต์นี้นะครับ เนาะ อ่า ครูส่งลิงก์มาให้แล้วนะครับ โดยนะครับ อ่า นักเรียนยังไม่มีรหัสผ่านเนาะนะครับ ให้นักเรียนทุกคนนะครับ อ่า คลิกที่ สร้างบัญชีผู้ใช้งานใหม่ครับ เห็นเนาะ สร้างบัญชีผู้ใช้งานใหม่ คลิกเข้าไปครับ อ่า ก็จะเจอหน้าเว็บไซต์นี้นะครับ เนาะ เมื่อกี้นี้นะครับ อ่า หน้าเว็บไซต์นี้เนาะ คลิกที่ นะครับสร้างบัญชีผู้ใช้งานใหม่นะครับ สร้างบัญชีผู้ใช้งานใหม่นะครับ อ่าก็จะหน้าเว็บไซต์นี้นะครับ อ่า แล้วก็คลิกนะครับคลิกนักเรียนนะครับ คลิกนักเรียน student นักเรียนนะครับ ให้เรากรอกข้อมูลนะครับ กรอกข้อมูลลงไปนะครับ โดยนะครับครูจะยกตัวอย่าง โดยครูจะเอานักเรียนชั้นม หนึ่งทับสองนะครับ ยกตัวอย่างนักเรียนม หนึ่งทับสองสมัครให้นะครับ อ่า ชื่อคำนำหน้าครับ อ่า ชื่อ อ่า ชื่อเนาะ ชื่อ Daniel นะครับ Daniel Daniel นะครับ ไม่ต้องใส่คำนำหน้านะครับ ใส่แต่ชื่อนะครับ นามสกุลนะครับ นามสกุล ยืนนานครับ อ่านะครับเพศนะครับเลือกเราก็เลือกว่าเราเพศชายหรือเพศหญิงนะครับเพศชายนะครับเราก็เลือกไปเลขบัตรประจำตัวประชาชนสิบสามหลักนะครับเลขบัตรประจำตัวประชาชนสิบสามหลักแล้วก็พิมพ์เราไปครับของเราอะไรบ้างนะครับ สาม สี่ หนึ่ง หนึ่ง เก้า ศูนย์ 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 สี่ ห้า เก้านะครับแล้วก็คลิกเลขบัตรประชาชนไปนะครับจังหวัดนะครับเราก็เลือกจังหวัดอุดรธานีนะครับอุดรธานีนะอุดรธานีนะครับอ่าเขตอำเภอเราก็เลือกอำเภอเพนนะครับอำเภอเพน อำเภอเพนนะครับอ่า โรงเรียนครับโรงเรียนเราก็เลือกของเราอยู่ท้ายสุดนะครับของเราอยู่ท้ายสุดเลยเลื่อนมาท้ายสุดเลยครับสุมเส้าพิทยาคารครับอ่า ชั้นเรียนครับชั้นเรียนนะครับชั้นเรียนเราก็อยู่ม หนึ่งแล้วก็ม หนึ่งม สองแล้วก็ม สองม สามก็ม สามนะครับปีเกิดนะครับเราเกิดปีไหนเลือกปีนั้นปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับนายเดเนียลเนาะ เกรดเฉลี่ยสะสมนะครับเราก็เอาอ่าถ้านักเรียนม หนึ่งให้เอาเกรดเฉลี่ยตอนอยู่ป หก ถ้าม สองให้เอาตอนอยู่ม หนึ่งถ้าม สามให้เอาตอนอยู่ม สองหรือถ้าจำไม่ได้ให้เอาเกรดโดยประมาณนะครับให้เอาเกรดโดยประมาณอันนี้ครูไม่รู้ว่าแดเนียลเกรดเท่าไหร่เนาะครูก็ให้ประมาณไปก่อน อ่า สามจุดศูนย์ นะครับอ่า สามจุดศูนย์ นะ สามจุดจุดอยู่ไหน จุดศูนย์นะครับอ่าอีเมลนะครับถ้ามีเราก็กรอกไม่มีก็ไม่ต้องกรอกแต่ควรจะมีนะครูขออนุญาตใช้อีเมลครูแล้วกันนะครับเนาะ อ่าอีเมลอีเมลอีเมล ไม่กรอกก็ได้ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรแล้วก็ คลิกดำเนินการต่อนะครับคลิกดำเนินการต่อครับอ่าดำเนินการต่อ นะครับอ่ะดำเนินการต่อครับ อ่ะ เลขบัตรประชาชนไม่ครบขออภัย แป๊บหนึ่งนะครับครูดูเลขบัตรประชาชนประจำตัวประชาชนในนี้หน่อย ศูนย์ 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 สี่ ห้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า อ่าดำเนินการต่อครับอ่าข้อมูลครบนะครับต่อไปรหัสผ่านครับรหัสผ่านให้นักเรียนใช้รหัสผ่านที่จำได้นะครับอย่างเช่นชื่อแล้วก็ปีเกิดนะครับสมมติแดเนียลเนาะ แล้วก็เอาแล้วแล้วแต่นะครับนักเรียนก็คลิกเอาให้มันที่ตัวเองจำได้นะครับ อ่านะครับเอาที่ตัวเองจำได้เนาะ อ่านะครับยืนยันรหัสผ่านก็แล้วตัวเดิมนะครับตัวเดิมนะ เอาให้จำได้นะครับ อ่าคำถามครับคำถามเอารหัสผ่านนี่ตรงกันขออภัย ดี เอ นะครับ R D นะครับอ่าคำถามครับเราก็เลือกคำถาม เอาที่ตัวเองจำได้นะครับ อาหารโปรดเราก็เลือกอะไรกะเพราเนาะ กะเพรา เอาอ่า สีที่โปรดก็เลือกสีที่ตัวเองชอบครับ อ่าคำถามที่สามแล้วก็ตัวเลขที่ชอบแล้วก็ชอบเลขไหนแล้วก็กรอกไปครับชอบครูชอบเลขสี่เพราะว่าครูชอบเกรดสี่นะครับอ่าแล้วก็คลิกดำเนินการต่อครับมันก็จะเป็นบอกว่ายืนยันการสมัครนะครับแล้วก็เช็คข้อมูลว่าข้อมูลเราถูกไหมครับชื่อนามสกุลเลขบัตรประจำตัวประชาชนอำเภอโรงเรียนนะครับชั้น นะครับปีเกิดอีเมลเกรดเฉลี่ยสะสมนะครับคำถามนะครับแล้วก็คลิกที่ว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับคลิกตรงนี้ไปนะครับอ่าแล้วก็กดยืนยันการสมัครครับ อ่าเขาจะบอกว่าเรียบร้อยครับนะครับแบบนี้เรียบร้อยครับเราก็บอกว่า อ่าเริ่มทำข้อสอบเลยก็ได้หรือกลับสู่หน้าหลักก็ได้ครับอ่าแล้วก็กลับสู่หน้าหลักครับอ่า อ่า นะครับแล้วก็กลับสู่หน้าหลักนะครับแล้วก็จะเจอหน้านี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าข้อมูลของเรานะครับอ่าหน้าข้อมูลของเรานะครับถ้าเราได้ตรงนี้แล้วนะครับแล้วก็ เริ่มคลิกเข้าทำข้อสอบได้เลยนะครับนะครับเดี๋ยวการทำข้อสอบครูจะทำให้อีกคลิปนึงนะครับอันนี้เป็นคลิปการสมัครให้นักเรียนนะครับให้นักเรียนสมัครตามนี้ขั้นตอนตามตามนี้นะครับถ้านักเรียนสงสัยตรงไหนนักเรียนก็ทักเฟซถามครูก็ได้นะครับหรือหรือเปิดคลิปนี้ย้อนดูอีกรอบนึงนะครับเนาะ นะครับหวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจเนาะในการสมัครสอบ Pisa โดยให้นักเรียนนะครับทุกคนนะครับชั้นม หนึ่งม สองม สามทุกคนสมัครไว้นะครับสมัครสอบไว้นะเพราะว่าตอนเปิดเทอมครูจะพานักเรียนเข้าไปสอบทดสอบที่ห้องคอมทดสอบทำข้อสอบที่ห้องคอมจริงๆนะครับเนาะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ